สวัสดีครับ นี้น่าจะมาทำ ดินปลูกนะครับผม อันนี้เป็น <coughs> ปุ๋ยหมักพืชสดนะครับ เห็นไหมครับ นี่เราหมักจนได้ที่แล้วเนาะ ไม่ร้อนแล้วนะครับ เย็นละ ร่วนเป็นผงแบบนี้เลยนะครับ ในนี้ก็จะมีหญ้าเนเปียนะครับผม หญ้าเนเปีย ปุ๋ยคอกขี้วัวนะครับ แล้วก็ ลำอ่อน แล้วมีอะไรอีกอะ น้ำหมักจุลินทรีย์น้ำหมักปลานะครับ น้ำ มะพร้าวเทียมนะครับ อยู่ในนี้นะครับผมนี่ ดูนะครับ ร่วนซุยมาก เราจะมาเป็นส่วนผสมของดินปลูกในกระถางของนัดนะครับ ที่ขายต้นเคลกระถางเนาะ อัตราส่วนนะครับ <coughs> 1:1:1นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นขุยมะพร้าว ละเอียดนะครับ ทำการ ล้างเอาสารเทนนินออกเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านในนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ดินร่อนนะครับ ร่อนให้มันร่วนแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเอามาผสมกัน ทั้ง3อย่างนะครับ อย่างละส่วน เดี๋ยวทำการผสมให้ดูนะครับผม ครับ <coughs> เมื่อเราได้ส่วนผสมตามที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ อัตราส่วนนะครับ อันนี้ ปุ๋ยหมักพืชสดนะครับ1ส่วนเนาะ แล้วก็ ดินร่วนนะครับดินร่อนแบบนี้นะครับ1ส่วน ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ1ส่วนก็สมมติว่าถ้าเราใส่ไปอย่างละ2ก็ขุยมะพร้าว2ดิน2นะครับ อันนี้ในนี้ก็จะมีขุยมะพร้าวอยู่ประมาณ ส่วนครึ่งนะครับผม เพราะว่ามันหมดแล้วเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันนิดเดียวนะครับเราใส่ ไปขุยหมักพืชสด2ส่วนนะครับ ใส่ไป2ส่วน จากนั้นนะครับเราก็ทำการ ผสมให้เข้ากันนะครับ จะคนให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะครับ พยายามนะครับผมพยายามคนให้มันส่วนผสมเข้ากันดีๆเลยนะครับเพราะว่าถ้ามัน ค่อนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย เวลาไปปลูกเนี่ยครับ มันจะรดน้ำแล้วทีนี้มันจะเป็นขุยมะพร้าวลอยขึ้นมาเนี่ย ถือว่ายัง คนไม่เข้ากันนะครับ อันนี้เป็น สูตรดินปลูกของนัทเองนะครับผมที่ใช้ ในการปลูก พวกผักกระถางทั้งหลายนะครับ ใส่ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำ คะน้าผักกาดอะไรก็ได้นะครับ สูตรตัวนี้ จะทำให้ดินโปร่งมากนะครับแล้วก็ พืชจะมี ธาตุอาหาร จะได้รับธาตุอาหารอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องหาปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวอะไรมาใส่เพิ่มแล้วนะครับผม นี่คือ เป็นดินปลูกและก็มีธาตุอาหาร ภายในตัวด้วยนะครับ ครับผมเมื่อเราคนเข้ากันดีเรียบร้อยนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็จะ เป็นอันว่า เสร็จสมบูรณ์นะครับนี่คือเราส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ จากนั้นก็ เราไปใส่กระถางของเราได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นกระถาง4นิ้วนะครับ กระถาง น่าจะเอาไว้พันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชำกล้าก่อนนะครับชำต้นกล้า ทุกรูปแบบนะครับ เป็น step step ไปเนาะอันดับแรกก็คือจะเพาะในถาดก่อนนะครับ เพาะในถาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะคัดต้นกล้า ที่สมบูรณ์นะครับผม เอามาเลี้ยงต่อในกระถาง4นิ้วแบบนี้ ต่ออีกจนประมาณ จะว่าเดือนหนึ่งเดือนก็ไม่เชิงนะครับก็คือให้รากเขานะครับ ให้รากเขาเนาะเต็มตรงนี้นะครับ เต็มในกระถางนี้เลย นะครับ นี่ต้นใต้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับผม ก็ ต้องใส่ แล้ว ให้มันเต็มแล้วก็ตบ นะครับ เพื่อให้ดินมันแน่นๆเนาะ ส่วนเป็นขุยมะพร้าวแบบนี้เนี่ย ท่านอื่นนะครับ เขาจะเอาออกหมด แต่สำหรับผม ผมปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับพืชนะครับ เพราะว่าเรา แช่น้ำข้ามคืนข้ามวันเป็นประมาณ 4-5 วันนะครับ เพื่อเอาสารเทนนินออกนะครับ มันก็จะได้ประมาณแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเทสกันนะครับว่า เวลารดน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะ วืดหายไปเลยเปล่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ เดี๋ยวน่าจะเอาน้ำ ลดลงไปในกระถางนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆแห้งไปเลยนะครับ ดินมันจะโป่งมากนะครับ พอเรารดน้ำเสร็จไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็รดตามอีก เพื่อให้ดินมันชุ่มให้หมดนะครับ ค่อยๆแห้งไปละ เห็นไหมครับ นี่คือ ดินปลูกของผมเอง สูตรของผมเอง เห็นไหมครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวพอมันแห้งจนมัน เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่แห้ง มันชุ่มจนมันหมาดเรียบร้อยนะครับ ก็ จะนำต้นกล้ามา ใส่ในนี้นะครับ แล้วก็ เอาไป ตั้ง เลี้ยงแดด 100% นะครับ นี่น่าจะเอามาใส่ต้นกล้าเคลนะครับ ที่ มีเหลือไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่กันยังไงเนาะ ครับผม อันนี้เป็นต้นกล้าเคลนะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ที่ใบมันเหลืองๆแบบนี้นี่ ไม่ใช่ขาดธาตุอาหารหรืออะไรนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในถาดเพาะ ขนาดหลุม 200 หลุมนะครับ ก็เลี้ยงไปจนธาตุอาหารข้างในนี้หมด นะครับ จริงๆมันก็ ขาดธาตุอาหารนั่นแหละ <laughs> ก็คือมันดูดธาตุอาหารในดินพีมอสเนี่ยจนหมดแล้วนะครับ มันก็ใบมันจะเหลืองอย่างนี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวพอเราย้ายปลูกลงในกระถางเนี่ย ก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิม แล้วก็จะมีการแตกยอดสร้างใบใหม่ขึ้นมาอีกนะครับผม วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับ แบบนี้เนาะ เราก็ใช้มือของเราเนี่ย ทำเป็นรูตรงกลางนะครับ ลึกพอต้นกล้าหยอดลงไปหมด จากนั้นนะครับผม ก็แค่นี้ครับ แล้วก็ เอาดินกบๆหน่อย เห็นไหมครับ ง่ายๆ แค่นี้จบ นะครับ อีกกระถางหนึ่ง มันก็จะลึกประมาณอย่างเงี้ยครับ พูดง่ายๆก็คือลึก ประมาณนี้เนาะ ก็คือให้ฝังทั้งหมดทั้งดินกับต้นกล้าลงไป นะครับ ใส่ลงไป เนี่ย เห็นไหม เพราะว่าถ้ามันลึกตรงเนี้ย เพราะว่าบางทีเนี่ย การใส่ต้นกล้านะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แค่นี้จบนะครับ คือจริงๆอ่ะมันต้องให้ดินเนี่ยกบต้นมันเลยนะครับ มันจะได้โตไวนะครับผม เนี่ยอย่างนี้นะครับ นี่คือเป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จสมบูรณ์ละ แค่นี้ก็เสร็จละ คือการเสียบต้นกล้าเนาะ ต้นกล้าเคลนะครับ จากนั้นก็เอาไป ตั้งไว้ตรงแดดนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วไปใส่ เอาไปตั้งวางตรงกลางแดด จ้าเลยนะครับ ก็คือให้เขาอยู่แบบนี้ก่อนนะครับ เย็นๆ ตอน เย็นๆประมาณสัก4 โมง 5 โมงเย็นนะครับผมค่อยเอาไป ออกไว้ข้างนอกเนาะ เพราะว่าต้นกล้าจะได้ปรับตัวช่วงกลางคืนนะครับ วันพรุ่งนี้เช้ามาเราก็รดน้ำตามปกติ หรือว่าเราจะไม่รดก็ได้ เพราะว่าดินมันชุ่มมันแฉะอย่างนี้เนาะ ก็แล้วแต่ สภาพอากาศณเวลานั้นของบ้านเรานะครับ ว่ามันร้อนมันมีความชื้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จะ มา บอกเพียงแค่นี้นะครับ ให้มาสอนเนาะคือจะมาบอกว่า ดินปลูกของนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนใช้อะไรยังไง เป็นปุ๋ยหมักแบบไหนนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ